ถ้าที่เราติดตามสถานการณ์ก็มี ประมาณสักร้อยละห้าของผู้ประสบภัยตอนนี้เริ่มมี
ร้อยละห้านี่เยอะนะคะ
เยอะค่ะ
ค่ะ
เป็นหลักพันแล้วนะคะแล้วก็มีจำนวนหนึ่งเริ่มมีความเสี่ยงในเรื่องการอาจจะเข้าสู่ภาวะการทำร้ายตัวเอง
ค่ะ ฆ่าตัวตายเหรอ แล้วอย่างนี้เนี่ยเราเป็นคนอื่นถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ภาวะซึมเศร้าเราสามารถสังเกตคนข้างกายเราได้ไหมคะว่าคนนี้เริ่มละเริ่มเข้าข่ายน่าจะเป็นอาการซึมเศร้าเกิดขึ้นแล้ว
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าพอเราเริ่มข้ามจากความรู้สึกตึงเครียดเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าเนี่ยการรับรู้ต่อตัวเราเองจะเริ่มลดลงจะไม่เหมือนตอนที่เราเครียดที่เราคุยกันเมื่อเมื่อสักครู่นะคะ
ว่าเราดูอาการเราเครียดเอ๊ะเราปวดตามตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราถึงต้องบอกว่าพอเริ่มเครียดปุ๊บให้เริ่มผ่อนคลายตัวเองเพราะว่าไม่งั้นมันจะเริ่มสะสมพอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าก็จะเห็นว่าอาจจะมีอาการทางอารมณ์บางคนจะดูซึมเปลี่ยนแปลงชัดเจนแล้วก็
ค่ะ คือซึมอย่างที่คนใกล้ตัวสามารถเข้าใจได้
แล้วก็เริ่มแยกตัวเองมากนะคะแทบเวลาเราคุยด้วยถ้าเป็นคนใกล้ชิดเราจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเรากับเขามันมันไม่สื่อสารกันไม่รับรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยแปลว่าเลยจากภาวะเครียดแล้วค่ะอาจจะเริ่มซึมลงแล้วก็การพักผ่อนการนอนการกินที่เปลี่ยนไปที่สำคัญคือเวลาคำพูดที่เขาใช้ในการพูดมันจะเป็นมุมมองทางลบหรือมุมมองแบบสิ้นหวังอะค่ะนะคะหรือว่าอยู่ๆอารมณ์เปลี่ยนแปลงมากเหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ
มันควรจะสงบหรือปกติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ทั้งสองทางนะคะอันนี้เป็นอันจุดที่ที่คนรอบตัวจะช่วยได้มากเพราะว่าตัวเขาเองจะเริ่มดูแลตัวเองได้น้อยลง
ค่ะ ค่ะ แล้วภาวะซึมเศร้าสามารถเกิดขึ้นกับคนวัยไหนได้บ้าง
นะคะ จริงๆแล้วเกิดได้กับทุกวัยอะค่ะแต่ว่าเราอาจจะพบได้บ่อยขึ้นในช่วงวัยตั้งแต่กลางคนขึ้นไป
เหรอ ค่ะ
นะคะอันนี้จะพบได้มากขึ้น
เป็นเพราะเรื่องของฮอร์โมนตกด้วยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ที่มาปะทะทำให้เกิดอาการนี้ได้
มันเป็นทั้งสองส่วนนะคะคือหนึ่งทั้งทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงตามวัยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่า มันเป็นช่วงวัยที่มีวิธีคิดหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะมีมีภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็บางท่านก็ต้องฝากอีกด้วยเหมือนกันบางท่านจริงๆก่อนประสบเหตุเนี่ยอาจจะเป็นคนอ่อนไหว
อาจจะมีค่ะ
เปราะบางง่ายอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องคนในครอบครัวเราน่าจะพอรู้กันว่าว่าแต่ละท่านเป็นยังไงนะคะ
แล้วถ้าเราเจอว่าสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนของเราเนี่ยมีอาการซึมเศร้าเราจะมีวิธีช่วยเขาเยียวยาหรือจัดการกับอารมณ์ของเขายังไงบ้าง
อันนี้หนึ่งต้องพยายามพูดคุยกับเขาคือเราพบว่าการที่เรายังเชื่อมโยงกันได้อยู่เนี่ยมันเป็นตัวช่วยคืออย่างน้อยแทนที่เขาจะหลุดไปอยู่ในมุมมองและวิธีคิดทางลบของเขาคนเดียวมันยังมีใครบางคนที่ยังสามารถสื่อสารกับโลกที่อยู่ข้างนอกได้ตามความเป็นจริงเพราะว่าพอเขาถึงจุดซึมเศร้าบางทีวิธีคิดมันจะเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
มันจะมองอะไรไปในมุมที่เป็นทางลบอย่างมากอันนี้ต้องยังจำเป็นอยู่นะคะอันที่สองจริงๆแล้วอยากให้ปรึกษากับทีมที่ทำงานที่จะช่วยในการดูแลทันทีเพราะว่าเราคาดการณ์ไม่ได้ว่า
ค่ะ ค่ะ เขาอาจจะคิดสั้นขึ้นมาได้ทันที
ความคิดเขาเขาไปถึงจุดไหนแล้วนะคะเพราะเขาจะไม่สื่อสารออกมาให้เราเพราะฉะนั้นการรักษาโดยเร็วเนี่ยก็จะช่วยในจุดนี้ได้นะคะแต่ว่าท่านในครอบครัวนี้ท่านช่วยได้อยู่แล้วตั้งแต่ช่วยในการที่จะทำให้เขายังรู้สึกว่ายังมีเพื่อนอยู่
อืม ไม่ทิ้งกัน
ทำให้ ยังมีกิจกรรมอยู่นะคะอย่าอย่าปล่อยไปเรื่อยๆยิ่งปล่อยมันคนเรามันยิ่งกลับไปอยู่กับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นถึงขั้นที่เป็นโรคซึมเศร้าโดยส่วนใหญ่เราจะใช้ยาช่วยเพราะว่ามันมันช่วยทำให้การควบคุมโดยเฉพาะปัญหาความเสี่ยงเรื่องการฆ่าตัวตายเราจะดูแลได้ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นอารมณ์ซึมเศร้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเครียดเกินกว่าปกติถึงขั้นซึมเศร้าเนี่ยเราพยายามจะใช้กระบวนการของการดูแลทางด้านอารมณ์และจิตใจเข้าไปช่วย